หนึ่งสองสาม อีกภาพนะครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับ ครับ
ร้อยครับ
หนึ่งสองสาม อีกภาพครับ ผ่านครับ
ช่างภาพพร้อมนะคะ ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บังคับบัญชาทุกท่านค่ะมอบถุงยาสามัญประจำบ้านนะคะให้แก่พี่น้องประชาชนผู้ร่วมงานเชิญเลยค่ะ ค่ะด้วยความห่วงใยนะคะจากใจเราตำรวจตระเวนชายแดนนะคะห่วงใยสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะคะได้จัดเตรียมกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านมาให้ทุกท่านนะคะ ค่ะในวันนี้เราต้องขอขอบคุณทางทีมอสมนะคะที่จัดเจ้าหน้าที่มาช่วยคัดกรองนะคะวัดไข้นะคะให้แก่ทุกท่านที่เข้ามาร่วมพิธีในวันนี้นะคะเพื่อดำเนินการป้องกันมาตรตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้านะคะ
เปิดดูซิมีอะไรมั่ง
ตอนนี้นะคะจะต้อง
โอ
รบกวนทุก้ท่านนะคะ เว้นระยะห่างนะคะแล้วก็สวมแมสตลอดระยะเวลาที่อยู่
มียามีสำลีมีแมส โอ้เยอะแยะเลย
ในสถานที่แห่งนี้นะคะ
คือเหมาะครับไว้ตู้ยาประจำบ้านเนาะ
ครับครับครับ
เป็นไงจ๊ะ ทีนี้ไม่ต้องป่วยไข้กันแล้ว
ค่ะ
มียาเยอะแยะเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเราเอาไปทั้งหมดเนี่ยเรากินครั้งเดียวเลยแล้วป้องกันโรคได้ไหมเนี่ย <laughs> เกินกันเดี๋ยวกินยาเกินขนาดใช่ไหมครับอืมน่ารักมาก โอ้ย
มากไปไหน
เอาแล้วของคุณพี่อ๋อชุดเดียวกันอ๋อเอาไปอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หกสิบหกแล้วจ้ะ
หกสิบหกงวดนี้ออกไหม
ออก
นั่นไง
เภสัชอะเภสัช เราจะคุ้นเคยกับพวกเภสัช
ครับสำหรับ โครงการนี้นะครับ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนได้น้อมนำ แนวทาง จิตอาสาพระราชทานของพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่สิบ มาเป็นแนวทางในในการดำเนินการ ช่วยเหลือประชาชน ผู้ยากไร้ต่างๆจึงได้จัดทำโครงการบ้านจากใจจิตอาสาเพื่อผู้ยากไร้ ครับโดยการดำเนินการก่อสร้างบ้าน หลังนี้นะฮะก็ได้รับ ที่ดินจากท่านพันตำรวจเอก สมเกียรติเฉลิมเกียรติอดีตผู้บังคับการปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้บริจาคที่ดินจำนวนห้าสิบตารางวา สำหรับการก่อสร้างเราก็ใช้กำลังพล ของตำรวจตระเวนชายแดน จากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสามกาญจนบุรีและสิบสี่ประจวบคีรีขันธ์ มาทำการก่อสร้าง โดยทุนในการก่อสร้างก็ได้รับความร่วมมือจากข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนร่วมกันบริจาครวมทั้งประชาชนที่มีจิตศรัทธาช่วยกันสร้าง ให้สำเร็จในวันนี้นะครับ สำหรับ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนก็มีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินงานเกี่ยวกับ จิตอาสา พระราชทาน อย่างเต็มขีดความสามารถของหน่วย ซึ่ง ผมเองก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยจะต้องมีแผนการปฏิบัติ อย่างชัดเจนนะเป็นกำลังความสามารถของหน่วย ครับ